คนวันนี้จะมาทำละครเรื่อง หนูไม่อยากแต่งงานกับเขานะคะ เจ้าหญิงน้อยไม่อยากแต่งงานกับเขานะคะทุกคน ใครไปดูก็ไปดูกันเลยปิ้วโอ้ยอยากไปเมืองจังเลยอะโอ้ย เฮ้ยทำไมเราอยากไปเมืองขนาดนี้นะ โอ้ย เดี๋ยวจะไปบอกกลาดดีกว่า อุ๊ย ไปดีกว่าไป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  อุ๊ย อะไรเนี่ย อุ้ยแต่ว่าไม่ต้อง ขนาดนั้นก็ได้ไหม ปุ๊บไปหากลาดดีกว่า เจ้าหญิงครับค่ะ เจ้าหญิงจะเดินลงมาทำไมครับ ก็ฉันอยากไปเมืองอ่ะ แต่เจ้าหญิงยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ เออเดี๋ยวฉันกินข้าวเองนะ แต่จริงๆเรากินซาลาเปาไปแล้วนะคะ จริงๆ แต่ว่าอันนี้มันเป็นในเกมไง เออหญิงไปกินข้าวก่อนนะครับ จ้ะจ้ะจ้ะ เดี๋ยวฉันจะเดินไปก่อนนะ โอ้ย อะไรเนี่ย อุ้ยเจ้าแม่ฮัลโหล แม่บ้านค่ะ ไปกินข้าวค่ะ โอ้จ้าเดี๋ยวไปหาแม่บ้านอีกคนนึงดีกว่า กินข้าว โอ้ย แม่บ้านคะกินข้าวค่ะ โอเค น้ำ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  น้ำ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  น้ำ เฮ้ยกินน้ำดีกว่า ฉันต้องรีบไปแล้วนะ คุณหนูคะจะรีบไปไหนหรอคะก็ฉันจะไปเมืองอะแต่ว่า คุณท่านหญิงบอกว่าไม่ให้คุณหญิงไปไหนเลยนะคะ แต่ฉันจะไปอะฉันบอกกลาดแล้ว ค่ะค่ะค่ะ อุ้ยแย่แล้วคุณหญิงจะไป แต่ว่าคุณท่านแม่บอกว่าสมมติว่าคุณท่านแม่บอกกัน ทำยังไงดี ไปดีกว่า แม่บ้านอะไรกันนะกันหนาเหนียว ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ทำยังไงก็ไม่ได้ อย่างงู้นอย่างนี้ก็ไม่ได้ เดี๋ยวคุณหญิงจะไปวันนี้เลยขอ ค่ะ จะไปวันนี้แล้วค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตไปนั่งก่อนค่ะ ครับ ไปบอกท่านพ่อท่านแม่ดีกว่า ว่าวันนี้เราจะไปออกเมือง <coughs> เราจะไปออกเมือง <coughs> ก็เดี๋ยวฉันจะไปบอกแม่ฉันว่าฉันจะออกไปออกเมืองนะจ๊ะ ครับ นายท่าน เฮ้ยไปหาท่านแม่ดีกว่า ท่านพ่อกับท่านแม่ ท่านพ่อคะหนูขอไปออกเมืองได้ไหมคะ ได้จ้ะได้จ้ะ ท่านแม่คะขอไปออกเมืองได้ไหมคะ ไม่ได้จ้ะ เดี๋ยวมีโจรมาลักพาตัวลูกไป ไม่เนาะขอเนาะขอคุณแม่คุณก็ให้ลูกเขาไปเถิด ลูกเขาโตแล้วด้า ก็ได้คุณลูกไปก็ได้เลยแต่ระวังตัวด้วยล่ะ ค่ะท่านพ่อท่านแม่ จ้า แล้วถ้าเกิดเรื่องเปลี่ยนชุดล่ะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนก็ได้ค่ะ จ้า เฮ้ยเย่เย่วันนี้จะได้ไปออกเมืองแล้วแต่ว่าต้องไปบอกกาดก่อนว่าจะไปออกเมืองแล้วต้องใช้ เฮลิคอปเตอร์หรือเปล่าไม่ใช่ใช้เครื่องบินหรือเปล่าคงไม่ต้องหรอกมั้งแวะไปแค่นี้ กาดค้าขอบเอาไปก่อนนะเดี๋ยวฉันแวะไปเองจ้าจ้าจ้าครับครับ ถึงจะบ้านนี้ก็ไม่สวยแต่ว่าแต่ยังดีนะที่พ่อแม่ฉันให้มา เที่ยวในเมืองนี้ก็ดีแหละ ก็หรูๆหน่อยๆแต่ว่าฉันต้องเปลี่ยนชุดแล้วเพราะว่า อยู่ในเมืองนี้ไม่มีใคร แต่งชุดนี้หรอกมั้ง เฮ้ย ชุดนี้ไม่ได้ ชุดนี้ก็ได้มั้ง แต่ว่าฉันต้องถอดมงกุฎออกนะสิ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะใส่อันนั้นทับดีกว่า ใส่หมวกทับก็ได้ ไม่เป็นไร ไม่เอาไม่เอาไม่เอานี้แน่ ไม่เอานี้แน่ โอ้ย อันนี้มันไม่ปิดบังให้เลยอะ แต่ว่า ช่างมันเถอะ แต่ก่อนแรกฉันขอเอาอันนี้ออกจากหัวฉันก่อนได้ไหม เออ ไม่เป็นไรหรอก คนไม่ได้ไปอะไรมาก ไปดีกว่า รถอย่างนี้นี่นะ โอ้ยฉันเอาอันอื่นคันอื่นดีกว่าฉันว่า เอารถคัน เอาคันนี้ดีกว่า ไม่เอาดีกว่าไม่เอาไม่เอา ฉันจะเอาให้มันใหญ่อลังการหน่อย มาเมืองสักที ก็ต้องเอาให้ใหญ่อลังการงานสร้างไปเลยสิคะ เฮ้ยเลยจะขี่รถทำไมล่ะ อุ้ยร้านก็อยู่ไกล แต่ทำไม ขี่รถอันนี้ไปก่อนก็ได้ เพราะว่า จักรยานน่าจะไม่ได้ ฉันไปดีกว่า เฮ้ยขี่รถไปดีกว่า แต่ฉันต้องระวังมากกว่านี้นะ เพราะว่าในเมืองมีรถเยอะ มั้งคะ ร้านคาเฟ่ เฮ้ยคนคนนั้นที่เราเคยรู้จักเรานี่เฮ้ย โอ้ยองค์หญิงคะ เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้น อย่าพูดอย่างนั้นค่ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะ เดี๋ยวคนอื่นเขาสงสัยค่ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะ งั้นเอาอันนี้เอาอันละ700พอค่ะ ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ เฮ้ยอย่าเรียกองค์หญิงนะคะ เดี๋ยวคนเขาสงสัยอะค่ะ แล้วองค์หญิงไม่ เอ้ยเดี๋ยวพูดค่ะ แล้วทำไม ขอโทษด้วยค่ะ ทำไมเธอต้อง ในมงกุฎเธออะ เธอเป็นองค์หญิงหรือเปล่า ฉันบอกว่าอย่าพูด โอ๊ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ๊ย ฉันถอดไม่ได้ อ๋อค่ะค่ะค่ะองค์หญิง โอ้ยยังจะเรียกองค์หญิงอีก เดี๋ยวฉันนั่งกินน้ำร้านเธอแล้วกันนะ ค่ะองค์หญิง นี่องค์โอ้ยเธอ นี่แม่พ่อแม่เรา พ่อแม่ฉันน่ะให้มาเมืองได้ แต่ว่าเธออย่าเรียกว่าองค์หญิงมากมายขนาดนั้นก็ได้ เดี๋ยวเขาจะสงสัย อุ๊ย โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะองค์หญิงเออนั่นเลยนั่นแหละ ฉันไปก่อนแหละบ๊ายบาย ค่ะค่ะ ต้องรีบไปเสร็จแล้ว เดี๋ยวเขาสงสัยเอา ไปดีกว่า รีบไป ปุ้น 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 อุ๊ย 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 จะตก จะตก โอ้ย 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 เสร็จแล้ว โอ้ย ขี่จักรยานเล่นก็ดีนะ เพราะว่ามันจะเล่นได้ไหมนี่ นี่ เล่นไปเถอะ โอ้ย นี่เธอ อุ๊ย น่ากลัวจัง แม่บอกว่า ระวังตัวด้วย เราไม่สนใจ นี่เธอ เขาเรียกมากขึ้นแล้วอะ ฉันกลัว นี่เธอ นี่เธอ เธอไม่ได้ยินฉันเหรอ นี่เธอ นี่เธอ ค่ะ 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 นี่เธอ เมื่อกี้ฉันเรียกทำไมไม่ขานฮะ ฮะ ฮะ ฉัน นี่เธอ ฉันเรียกเธอ ทำไมไม่ขาน ฉันไม่รู้จักคุณ ไม่รู้จักฉัน ไม่รู้จักฉัน มีองค์หญิงคนเดียวที่ไม่รู้จักฉัน หรือว่าเธอเป็นองค์หญิง องค์พระเพคะ ฉันไม่ใช่องค์หญิง โอ๊ย นึกว่าองค์หญิง อะไรของเธอเนี่ย เธอมาจากไหนเนี่ย ทำไมไม่รู้จักฉันเนี่ย ก็ ฉันเป็นคนแถวบ้านน่ะ ฉันไม่คุ้นหน้า แต่ว่าหน้าคล้ายๆองค์หญิงนะ เธอบอกมาเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ย นี่เธอทำอะไรกับฉันเนี่ย จักรยานฉัน เออ จอดไว้นั่นแหละ ช่างมัน เอ้ย นี่เธอ นี่เธอทำอะไรอะ เธอเป็นองค์หญิงใช่ไหม เออ ถ้าเกิดเธอไม่บอกความจริงมา คือโดนแน่ เออ ฉันเป็นองค์หญิงเองแหละ แต่อย่าบอก เฮ้ย องค์หญิงครับ พอไปละ ขอโทษครับ ไม่เป็นไร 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 อย่าพูดอย่างนั้น อย่าพูดอย่างนั้น อย่าพูดอย่างนั้นนะ เดี๋ยวฉันไม่อยากให้คนรู้ว่าเราเป็นองค์หญิงอะ ว่าฉันเป็นองค์หญิงอะ โอ้ แล้วทำไมองค์หญิงไม่บอกเพคะตั้งแต่ เอ้ย ไม่บอกฉันตั้งแต่แรกเพคะ เออ เธอปล่อยฉันก่อนได้ไหม ตอนเนี้ยเธอน่าจะหนักน่าดู ผมไม่ปล่อยหรอกครับ เดี๋ยวผมปล่อยครับ แต่ว่า เดี๋ยวผมปล่อยนะ แต่ว่า พูดมาก่อนทำไมพ่อ เอาเดี๋ยวฉันพูดเอง ฉันไปขอพ่อแม่มาว่าฉันจะมาอยู่ในเมืองนี้และอยู่ข้างๆบ้านนายด้วย แต่ว่า ฉันไม่อยากให้ใครรู้ว่าฉันเป็นองค์หญิงอะ แต่ว่า ฉันจะพาไปดูนะ ว่าบ้านฉันเป็นยังไง เอาได้สิครับ เดินตรงไปออกจากบ้านเธอไป แล้วเธอก็เดินตรงไปอีก แล้วก็เลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวซ้าย โอเค นี่แหละบ้านฉัน อันนี้ก็รถฉันนะ สมมติ <laughs> ออกครับ ออกครับ นี่ปล่อยฉันได้ยังเนี่ย ฉันอายเขา โอ้โห องค์หญิงรู้จักอายด้วยเหรอ ก็รู้จักสิ ทำไมใครไม่รู้จักล่ะ ว่าแต่ เธอเป็นใครอ่ะ ทำไมต้องดุพวกเราด้วยอ่ะ ก็ฉันเป็น ผู้อำนวยการ ผู้อำนวยการประชาชนไงล่ะ โอ้ย ฉันก็นึกว่าอะไร สมมุตินะคะว่าเป็นผู้อำนวยการ <laughs> เออแหละ นั่นแหละ คนเขาถึงเคารพฉันบ่อยมากเลย แต่ว่าฉันจุดอ่อนที่สุดอะ ฉันเคารพ องค์หญิงต่างหาก ไปไปไป องค์หญิงครับ เอ้ย มาจับมือฉันได้ไงเนี่ย ผมขอโทษครับ นี่เธอจะอุ้มฉันทำไมเนี่ย องค์หญิงครับ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อยได้ไหมครับ เพราะว่า เดี๋ยวองค์หญิงใส่กระโปรงมันจะเห็น มันจะโป๊อะครับ อ๋อ ได้ได้ได้ เดี๋ยวผมยืนรออยู่ตรงนี้นะครับ จ้า โอเค ไปดีกว่า โอ๊ย ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า ไม่รู้จะเลือกชุดไหน องค์หญิงครับ เปลี่ยนบ้านผมนี่แหละครับ ค่ะค่ะ ขอโทษค่ะ เอา ใกล้จะถึงแล้ว องค์หญิงกลับมาทำไม เอา ก็เธอบอกว่าให้ฉันเปลี่ยนบนบ้านเธอ โอ้ย มันจะถึงบ้านองค์หญิงอยู่แล้ว ทำไมองค์หญิงไม่ไป เออ ฉันขอโทษละกัน ฉันเปลี่ยนเป็นชุดไหนดีอะ เอ้ย ไม่ ไม่ ไม่เปลี่ยนชุดนี้แน่นอน ชุดนี้มันก็ โอ๊ย ฉันไม่อยากแต่งงาน ฉันไม่อยากแต่งงานนะ โอ้ my god จะเป็น โอ๊ย ฉันเปลี่ยนเป็นชุดไหนดีอะ ชุดนี้ก็ไม่ได้ เดี๋ยวมันโป๊อีก ชุดที่มันไม่เป็นกระโปรงอะ อันนี้ก็ได้ ไปดีกว่า เสร็จแล้วจ้า อู้องค์หญิง แต่ว่ามันขัดจากมงกุฎองค์หญิงอะฉันถอดไม่ได้อะฉันขอโทษทีนะ สงสัยคนน่าจะไม่สงสัย แต่มันไม่คู่กันนะ ช่างมันเถอะ ว่าแต่นายไปเปลี่ยนชุดได้เหอะเนี่ย โอ้โห เปลี่ยนเป็นบอสอยู่นั่นแหละ อ๋อ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนให้ครับองค์หญิง เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนนะครับ จ้า โอ้ ไปเปลี่ยนชุดว่าสุดไงช็อกโกแลต ฮงฮงครับนายรอน ฮงฮง ใส่อันนี้ดีกว่า โอเคครับองค์หญิง นี่เธออย่าเรียกองค์หญิงบ่อยมากนะ เดี๋ยวคนอื่นเขาสงสัย แต่ว่าฉัน เดี๋ยวผมกับผมเก็บจักรยานให้เองครับ ผมขี่ด้วยครับอ่ะจ้าจ้าจ้าตามสบายเลยจ้าครับ โอเค วางไว้ตรงนี้ดีกว่า เก็บให้องค์หญิงเลย โห รถหรูมากเลยอ่ะ องค์หญิง องค์หญิงรถหรูมากเลยอ่ะ ว่าแต่ผมขอไปเปลี่ยนเสื้อใหม่นะครับ พอดีว่า เดี๋ยวรองเท้านี้มันใส่ในบ้านนะครับ องค์หญิง จ้า โอเค ใส่อันนี้ อุ๊ย เงิน เมื่อกี้เห็นเงินแวบๆ อ๋อ อยู่นี่เอง เราเห็นพี่ฝนนะคะ หาเงินในเกมสกุระค่ะ องค์หญิงครับ อะไรหรอจ๊ะ โอ้ย นี่นะ ทำอะไรเนี่ย อายเขาไหมนะ ก็ผมอยากอุ้มองค์หญิงนะ ทำไมหรอครับ องค์หญิงก็ตกหลุมรัก ชายคนนี้เสียแล้ว แต่ว่าท่านแม่ จะเลือกชายที่งดงามที่รวยกว่าคนนี้ มาเป็นแฟน ไม่ใช่ มาเป็นแฟนนั่นแหละ มาเป็นแฟนสามี กับองค์หญิง แต่องค์หญิงไม่อยากแต่งงานกับคนคนนั้น ก็เลย ชอบ อยู่ตรงนี้นาน อยู่ในเมืองนี้นาน ก็เลยไม่อยากกลับไปเมืองของตนเอง เลย เพราะเช่นนั้น องค์หญิง ก็เป็นคนธรรมดาได้แล้ว แต่ว่า ท่านแม่ อยากให้องค์หญิงมาอยู่กับท่านบ้าง แล้วก็ไปแต่งงานกับสามีคนอื่น แต่ไม่ใช่ผู้ชายคนที่อุ้มองค์หญิง เรียกองค์หญิงตลอดว่า องค์หญิง เฮ้ย ฉันกลัวมากเลยอ่ะ ไม่รู้จะใช่ใครอ่ะ อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกครับ เฮ้ย คน องค์หญิงครับ มานี่ก่อนครับ ฉันกลัว เอาว่าไงเฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายมานี่ เฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายไปไหนอ่ะ เดี๋ยว เอาไม่เป็นไรหรอกคุณ อยู่ตรงนี้แหละ คุณไม่ต้องกลัวนะนอนกับผม โอเคไหม ค่ะคุณ เดี๋ยวผมเปลี่ยนชุดเป็นชุดนอนก่อนนะครับ จ้า ฉันก็เปลี่ยนเป็นชุดนอนเหมือนกันแหละจ้า ครับผม องค์หญิงตามผมมานะครับ จ้า แล้วก็นอนด้วยกันนะครับ องค์หญิง หอกฟิวหอกฟิวหอกฟิว ไม่ทันเสียแล้ว ฉันต้องกลับไปเมืองของข้าแล้วอ่ะ ข้าคิดถึงเจ้านะ ข้าคิดถึงเจ้านะ ครับองค์หญิง ผมคิดถึงองค์หญิงเหมือนกันครับ <laughs> โอ้ไม่เป็นไรนะ ถ้าเกิดเราได้เจอกันอีก แต่ก็ไปด้วยกันได้นะ ขอบคุณครับองค์หญิง เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชุดก่อนนะครับองค์หญิงแต่ว่าฉันขอเปลี่ยนชุดก่อนได้ปะได้ครับ ฉันแปลกๆหน่อยนะ ครับองค์หญิงไม่เป็นไรเสร็จแล้วครับองค์หญิง ว้าว เราไปกันเลยครับองค์หญิง จ้า ว้าวพ่อหนุ่มรูปงาม ไม่เป็นไรครับ ขี่รถไหนไปดีครับองค์หญิง ขี่รถนี้แหละครับครับครับ ไปกัน ไปกัน เดี๋ยวครับองค์หญิงเฮ้ย รถครับองค์หญิง เดี๋ยวไม่ต้องขี่คันนี้ไปหรอกครับ เดี๋ยวแวะไปดีกว่าเพราะว่าผมหาอันนั้นวังขององค์หญิงไม่ค่อยจะเจออะครับองค์หญิง อ๋อไม่เป็นไรหรอกจ้า องค์หญิงมานี่ครับ เดี๋ยวผมอุ้มองค์หญิงครับ จ้า โอเคครับองค์หญิง ได้แล้วครับไป นายปล่อยได้ไหมเดี๋ยวท่านแม่ฉันน่ะจะว่าข้าจะ อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับเดี๋ยวท่านแม่เจ้า ให้แต่งงานกับข้าก็ได้นะ พูดบ้าแล้วของเจ้า <laughs> อ๋อท่านหญิงครับนี่เธอไม่ต้องเรียกว่าท่านหญิงก็ได้เรียกฉันว่า หมิวก็ได้หมิวหมิวอ่ะ จ้าจ้าอ๋อหมิวหมิว ท่านแม่ว้ายตายแล้ว องค์หญิงของท่านน้อยของพ่อ องค์พระเสไม่ใช่เพคะ องค์พระเจริญเพคะ ขอดูแลลูกท่าน ดูแลลูกพระเจ้าค่ะ ให้เป็นอย่างยิ่งขอแต่งงานกับลูกเท่าลูกเจ้านะจ๊ะ ท่านพ่อท่านแม่ว้ายตายแล้วแกไปหามาจากไหนเนี่ยคุณแม่คะ หนูอยากอยู่กับเขาจริงๆอะค่ะเอาไงคุณลูกขอแล้ว ให้ก็ได้ ขอบคุณพยาไม่ใช่ขอบคุณมากครับพยาเพคะอะไรอย่างนี้ละค่ะ มามาลุกขึ้นลุกขึ้น ขอบคุณนะครับว้ายนี่แกมาหาจากไหนแกไปแป๊บเดียวแกได้มาเลยเหรอ ฉันพอดี เขาหนูรักเขามากค่ะ หนูขอนะคะ จ้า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 ไปไปเถอะ ขอบคุณค่ะคุณแม่ โอเค เริ่มถึงงานแต่งงาน ดู ขอบคุณนะที่มาอยู่ด้วยกันนะคะ โอเคครับผม แล้วก็ถึงงานแต่งงานของเขา ของพวกเขา ขอบคุณนะ <laughs> ดีจังนะ <laughs> องค์หญิงครับไม่ต้องเรียกแล้วฉันบอกให้เธอเรียกหมิวหมิว ฉัน <laughs> ขอบคุณนะ <laughs> ขอบคุณนะคะ จ้า โอ้ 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 ไม่เป็นไรนะคะ จ้า ได้ถึงวันนี้อะ กว่าจะทำได้อะ มันนานแค่ไหนนะ ขอบคุณนะ มานี่เลย นี่ทำอะไรอ่ะ โอ้โห ทำอะไรเนี่ย โอเค สมมติว่า 2 ทุ่มแล้วกัน ขอบคุณอะ ไปกลับบ้านกัน กลับบ้านแล้วนะ ค่ะ ขอบคุณนะที่มาอยู่ด้วยกันตลอดนะ ครับ แต่ตอนนี้ขอเปลี่ยนชุดก่อนได้ไหมครับ พอดีฉันร้อนนะครับ จ้า ไม่เป็นไรหรอกจ้า โอเคครับ วันนี้เป็นวันที่ดี ทำไมอะ กอดหน่อย กอดหน่อย กอดกัน กอดกันนะ ขอบคุณนะที่มาอยู่ด้วยกันตลอด เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน สนุกไหมเอ่ย สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ซุปะ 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 จุ๊บมะ บ๊ายบาย